วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ SUV สายลุยรุ่นใหม่ ที่หลายคนรอคอย และถูกพูดถึงอย่างมากในช่วงนี้ นั่นก็คือ 2026 Toyota BABY Land Cruiser รถที่ถูกวางตำแหน่งให้เป็นน้องเล็กของตระกูล Land Cruiser แต่ยังคงจิตวิญญาณความอึด ถึกทน และความลุยแบบดั้งเดิมของ Toyota เอาไว้อย่างครบถ้วน รุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ คนเมือง และสายแคมปิ้งที่อยากได้รถลุยจริง แต่มีขนาดกระทัดรัด ใช้งานง่ายในชีวิตประจำวันมากขึ้น รูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota BABY Land Cruiser ปี 2026 ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งตั้งแต่แรกเห็น ดีไซน์เน้นเส้นสายเหลี่ยมสันแบบรถออฟโรดคลาสสิก ผสมกับความทันสมัยในสไตล์ยุคใหม่ ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า LED ทรงกลม ที่ชวนให้นึกถึง Land Cruiser รุ่นดั้งเดิม เพิ่มความเท่และเอกลักษณ์เฉพาะตัว กระจังหน้าดีไซน์เรียบแต่ดูบึกบึน กันชนหน้าทรงสูงช่วยเพิ่มมุมไต่ และความสามารถในการลุย เส้นสายด้านข้างดูแข็งแรง ซุ้มล้อขนาดใหญ่ช่วยเสริมภาพลักษณ์สายออฟโรดอย่างชัดเจน ระยะใต้ท้องรถสูง เหมาะสำหรับการขับบนเส้นทางขรุขระ ล้ออัลลอยพร้อมยางออฟโรดช่วยให้รถดูพร้อมลุยทันทีจากโรงงาน ขนาดตัวรถที่ไม่ใหญ่เกินไปทำให้ใช้งานในเมืองได้สะดวกกว่าพี่ใหญ่ในตระกูลเดียวกัน เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร ความรู้สึกแรกคือความเรียบ แข็งแรง และใช้งานจริงตามสไตล์ Land Cruiser แต่ถูกปรับให้ทันสมัยและเป็นมิตรกับผู้ใช้มากขึ้น แผงคอนโซลออกแบบเป็นทรงเหลี่ยม ดูทนทาน ใช้งานง่าย ปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ เน้นความสะดวกเวลาขับในเส้นทางสมบุกสมบัน วัสดุภายในเลือกใช้วัสดุที่ดูแข็งแรง แต่ให้สัมผัสที่ดี หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนอย่างครบถ้วน ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้น เบาะนั่งออกแบบมาให้รองรับสรีระได้ดี นั่งสบายทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล เบาะหลังมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้ใหญ่ แม้จะเป็นรถขนาดกระทัดรัด แต่ยังให้ความรู้สึกโปร่งและไม่อึดอัด พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายสามารถรองรับอุปกรณ์เดินทาง อุปกรณ์แคมปิ้ง หรือของใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว และยังสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกได้ตามต้องการ ระบบปรับอากาศทำงานได้ดี พร้อมลุยทั้งอากาศร้อนและการเดินทางไกล ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota BABY Land Cruiser 2026 มาพร้อมระบบช่วยขับที่ครบครันตามมาตรฐานรถยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และกล้องมองภาพรอบคัน ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากเวลาใช้งานในเส้นทางแคบหรือออฟโรด ระบบเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับทั้งในเมืองและนอกเมือง หัวใจสำคัญของรถรุ่นนี้คือสมรรถนะในการลุย Toyota BABY Land Cruiser ถูกพัฒนาบนโครงสร้างที่เน้นความแข็งแรง พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่ช่วยให้ผ่านเส้นทางยากๆ ได้อย่างมั่นใจ เครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้มีแรงบิดที่เหมาะกับการปีนไต่ และการใช้งานออฟโรด การออกตัวมั่นคง ควบคุมง่าย ระบบเกียร์ตอบสนองดี ช่วงล่างถูกออกแบบมาเพื่อรองรับแรงกระแทกจากพื้นผิวขรุขระ แต่ยังคงความนุ่มนวลพอสำหรับการขับใช้งานในชีวิตประจำวัน พวงมาลัยให้การตอบสนองที่แม่นยำ ควบคุมง่ายแม้ในพื้นที่แคบ หรือเส้นทางลื่น ระบบช่วยขับออฟโรดช่วยให้ผู้ขับมือใหม่ สามารถลุยได้อย่างมั่นใจมากขึ้น เสียงรบกวนจากภายนอกถูกเก็บได้ดีเมื่อขับบนถนนปกติ ทำให้รถคันนี้ไม่ได้เป็นรถแค่ลุย แต่ยังเป็นรถที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ในเรื่องของราคาคาดการณ์ Toyota BABY Land Cruiser ปี 2026 มีแนวโน้มจะถูกวางตำแหน่งให้เข้าถึงได้ง่ายกว่ารุ่นพี่ในตระกูลเดียวกัน เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ใช้ในใหม่ ได้สัมผัสประสบการณ์ Land Cruiser ในขนาดที่เล็กลง และราคาที่เป็นมิตรมากขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่อยากได้รถออฟโรดแท้ๆ แต่ไม่ต้องการรถขนาดใหญ่ หรือค่าใช้จ่ายเกินไป โดยสรุปแล้ว 2026 Toyota BABY Land Cruiser คือรถ SUV สายลุย ที่ผสมผสานความคลาสสิกของ Land Cruiser เข้ากับความทันสมัยได้อย่างลงตัว เป็นรถที่พร้อมลุยจริง ใช้งานได้ทุกวัน และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่รักการผจญภัย หากคุณกำลังมองหารถที่ดูเท่ อึด ถึกทน และมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร รุ่นนี้คือหนึ่งในรถที่น่าจับตามองมากที่สุดในปี 2026 อย่างแน่นอน